ดีฮุนเซนมึงทำอย่างนี้แหละดี เดี๋ยวก็เกิดสงครามอีกคราวนี้มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะ มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะอัปเดตสถานการณ์นะครับ ระหว่างไทยกับกัมพูชา เมื่อวานนี้ ทางเขมรนะครับ เอาทหารปลอมตัวเป็นพระ นะครับและระดมชาวบ้านมา โดยจะพยายามใช้ผู้หญิง และเด็กและก็พระนะครับเพื่อให้เข้าองค์ประกอบนะครับ เพื่อให้เข้าองค์ประกอบเวลาจะไปฟ้อง ชาวโลก แต่ปรากฏว่ามึงพลาดอีกแล้วไอ้ฮุนเซนแผนเหี้ยๆมึงอย่างนี้ นะครับ แผนมึงเนี่ยใช้ไม่ได้ คือมันใช้ชาวบ้าน ใช้ชาวบ้าน พื้นที่ที่มันเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่พื้นที่อ้างสิทธิ์นะ ถ้าพื้นที่อ้างสิทธิ์เช่นไทยใช้แผนที่1:50,000อ้างสิทธิ์ไป ถึงกับ ต้นสนยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับเขมรอ้างแผนที่1:200,000อ้างมาถึงต้นไทรมันก็จะมีพื้นที่โบตรงกลาง แต่พื้นที่ที่ มึงจัดม็อบชาวบ้านมาเนี่ยมาลักรั้วลวดหนามของประเทศไทย นะครับเข้ามาขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ ในเขตดินแดนไทยชัดเจนเลย นะครับ ผมชื่นชมการทำงานของทหารและน้องๆตำรวจชุดควบคุมฝูงชนนะครับที่ ปฏิบัติหน้าที่ได้สุขุม นะครับเป็นไปตามหลักกติกาสากลนะครับ จากเบาไปหาหนัก นะครับ จากเบาไปหาหนักนะฮะทั้งที่ มันน่าจะทำมากกว่านี้นะครับน่าจะทำมากกว่านี้คือ ต้องพยายามจับกุมตัวให้ได้ความเห็นผมนะครับไม่รู้ว่าทางฝ่ายกองทัพ จะวางแผนยังไงตำรวจในขณะใช้กฎอัยการศึกตำรวจต้องฟังเสียงทหารอยู่แล้วครับฟังคำสั่งจากทางฝ่ายทหารเป็นหลักอยู่แล้วนะฮะ ว่าจะใช้กำลังขั้นไหนใช้ ชุดควบคุมฝูงชน ปฏิบัติการขั้นไหนแค่ไหนนะฮะ ผมอยากให้ ทำการจับกุมตัวได้สักคนหรือสองคนและพิสูจน์ทราบว่ามันเป็นทหารเขมรปลอมตัวมาโดยเฉพาะไอ้คนที่เป็นพระนะครับ มันจะเป็นพยานหลักฐานที่มาฟ้อง กับชาวโลกว่า มันใช้วิธียั่วยุ ใช้วิธียั่วยุแบบนี้นะครับ แต่ถามว่าผมส่วนตัวผม เครียดไหมผมไม่เครียดแล้วครับ ทำเลยครับไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตมึงทำเลย มันจะได้เหมือน ปราสาทตาเมือนถม เดี๋ยวจะได้เปิดศึกกัน เที่ยวที่แล้ว5 วันเที่ยวนี้ก็เอาอีกสัก10 วันมันจะได้จบจบ ไทยกับฮุนเซนนะครับจะได้จบจบ นะครับ น้องๆทำได้ดีแล้วครับแล้วก็เมื่อวานเนี้ย พอใช้แก๊สน้ำตากว้างไป ไอ้แก๊สน้ำตาเป็นลูกไม่ได้ยิงจากปืน M79 ป้องใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ ไอ้นี่มันเป็นลูกนะครับ กระทุ้งแล้วก็กว้างไป ไอ้ห่าชาวบ้านเขมรแม่งกว้างกลับมานะครับก็เล่นเอาชุดควบคุมฝูงชนที่ไม่มีหน้ากากป้องกันเนี่ย นะครับไม่มีหน้ากากป้องกันเนี่ย ถึงก็แตกเลยนะครับ ก็ขออนุญาตชุดควบคุมฝูงชนนะครับ ต้องมีหน้ากาก1 กองร้อย ชุดควบคุมฝูงชนหรือจะจัดเสริม2 กองร้อยก็ได้นะครับทางผู้บังคับบัญชาของตำรวจต้องระดมหน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตานะครับ เตรียมไว้สัก400 ชุดนะครับ ทหารเขาไม่มีแล้วครับชุดคอฝอเนี่ย ใกล้ๆบ้านผมเนี่ยนะครับเอาชุดหน้ากากไปใส่ให้เด็กด้วยนะครับ เวลากรณีที่เราขว้างแก๊สน้ำตาไปแล้วมันขว้างแก๊สน้ำตากลับมาเนี่ย ไอ้แนวหน้าเราจะได้ไม่ถอยนะครับเพราะถ้าเราโดนแก๊สน้ำตาเนี่ยมันก็จะต้อง แสบตาเหมือนกันนะครับมันจะแสบตาเหมือนกันนะครับ ต้องเตรียมหน้ากากป้องกันแก๊สน้ำตาด้วยนะฮะ แล้ว พอหลังจากใช้แก๊สน้ำตาไปมันก็ใช้ไม้ตีเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตีเจ้าหน้าที่ทหารใช้ไม้แหลมพุ่งเข้ามาแบบหอก ใช้หนังสติ๊กยิงใส่ ตำรวจก็ต้อง ดำเนินการขั้นต่อไปคือป้องกันตัวนะครับระงับยับยั้งเหตุ ที่มันมาบุกรุกและทำร้ายเจ้าหน้าที่โดยใช้ ข้าวหลามลูกซอง5 นัด แต่เป็นกระสุนยางใช้กระสุนยางนะครับ ยิงใส่เข้าไป มันจะเจ็บไม่มากครับมันเจ็บเหมือนโดนลูกหนังสติ๊กเหมือนกับโดนลูกหินหนังสติ๊กประมาณนั้นเจ็บประมาณนั้นนะครับ แต่ว่า น้องที่ใช้ ปืน ยิงกระสุนยางนะ มันต้องเชิงหน่อยนะครับปกติเนี่ยเขาจะมีวิธีการยิงนะครับว่า ต้องยิงใส่บริเวณลำตัว บริเวณขาบริเวณแขนนะครับเขาจะเน้นว่าไม่ให้โดนใบหน้า ไม่ให้โดนใบหน้าเพราะโดนลูกตาอย่างเงี้ย จะตาแตกตาบอดเลยนะครับ แต่ถ้า ไอ้คนยิงเชิงสูงนะครับ จังหวะที่มันยิงหนังสติ๊กมาก็ทำท่าขึ้นลำปุ๊บทำท่าถอยหลังหน่อย นะครับแล้วก็ลั่นปุ้งเข้าไปก็จะเข้าเบ้าตาแม่นพอดีเลยนะครับจะเข้าเบ้าตาพอดีเลย แต่เราไม่ได้เจตนาจะไปยิงเบ้าตาเขานะครับ มันอยู่จังหวะที่เราถอยไงเราโดนโจมตีมาเราถอยนะฮะ อันเนี้ยถูกหลักสากลครับแม้ว่าฝ่าย เขมรที่เข้ามาก่อเหตุจะโดนลูกตาแตกไปได้รับบาดเจ็บสาหัส ก็อยู่ใน กรอบที่จะชี้แจงได้ แต่ยิงต้องมีเชิง ยิงต้องมีเชิงนะครับไม่ใช่เล็งไปที่สูงที่หัวมันอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันต้องเล็งไปที่อกนะครับแล้วทำท่าถอยหน่อยเฮ้ยจะเข้ามานะปุ๊กลั่นเข้าไปก็จะเบ้าตาพอดี นะครับ แล้วถ้าไปโดนเบ้าตาไอ้ทหารที่ปลอมตัวเป็นพระนะก็จะดี นะครับ กระสุนลูกซอง5 นัดเนี่ยนะครับ เอากระสุนยางไปเนี่ยนะครับเอากระสุนยางไปเนี่ย ผมว่ามันน้อยกระบอกครับ จัดไปเลยครับ อีกหนึ่งกองร้อยก็กองร้อยกระสุนยางโดยเฉพาะเลยนะครับ150กระบอกนี่จัดไปเลยนะครับ มึงมาหาเรื่องเองอ่ะไอ้ฮุนเซนมึงจัดมวลชนมาอะไรมาเนี่ยนะฮะ และระวังตำรวจอย่าไปหยิบลูกผิดนะ ลูกมันจะเหมือนเหมือนกันด้วยนะครับ ระวังนะครับไอ้พวกที่มาจะจะกากาแนวหน้าเนี่ยนะครับ ลูกแม่นขาวๆเหมือนกันด้วยนะครับยัดผิดเข้าไปมึงเจอลูกตะกัวเข้าไปก็ ชิบหายเลย นะครับเจอลูกตะกัวไปชิบหายเลยนะ แม่ขนาด ชุดควบคุมฝูงชน ใช้ถึงกระสุนยางแล้วนะ นี่ขึ้นมาระดับ2แล้วนะ ไอ้เขมรแม่นเสือกดีใจอีกครับ มันคิดว่าเป็นกระสุนลูกซอง5 นัดจริง มันทำไมล่ะ แม่มันไปคุยโม้กันอีกว่ามันหนังเหนียวยิงไม่เข้า โอ้โหจริงๆมันฉลาดกันเหลือเกินนะครับเจอกระสุนยางไปมันบอกมันหนังเหนียว ยิงไม่เข้า นะครับ <laughs> กูก็ไม่รู้จะว่าอย่างไงกับมึง อย่าว่าแต่คนไทยตำรวจไทยทหารไทยกับคนเขมรที่มารุกราน เราเลยนะครับ แม้แต่ม็อบควบคุมฝูงชนในกรุงเทพเนี่ย นะครับม็อบควบคุมฝูงชนในกรุงเทพเนี่ย คนไทยที่ไปประท้วงเนี่ย มันยังหยิบกระสุนผิดเลย นะครับ มันยังหยิบกระสุนผิดเลยนะครับไม่รู้หยิบผิดหรือมันตั้งใจหยิบก็ไม่รู้ป้งเข้าไปเจ็บกันชิบหายไว้ปวงหมดนะครับ ตอนม็อบ ดีฮุนเซนมึงทำอย่างนี้แหละดี เดี๋ยวก็เกิดสงครามอีกคราวนี้มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะ มึงจะร้องครางเป็นหมาเลยนะ ครับ